พระ
ให้มันก่อน
มาแกมท่านี่คนว่านี่โอ้มันตักกะแตนเนาะ
อันนี้
<laughs> อื้อหือเป็นไม้แกงอ้อม น้องขวยเนี่ย
แม่นบ่
มันได้เมื่อคืนนี้มันอ้อมเมื่อคืนนี้ว่าซั่นงัวเขาก็มีปะ
บ่มีอะ
อืม
ตอนนั้นเลี้ยงเราเลี้ยงเรา มันได้ใกล้แล้วก็เลยขายซะ
อ๋อให้แม่กินข้าวหน่อยเนี่ยน้ำมันมียังกินแล้วน้ำมันอ่ะ
เอาให้กินอะ
เราทอดเป็ดจะได้เนาะ
อืม
เราเป็ด
เขากินสุดหนึ่งแล้วน้อยนะ
อ่าคุณน้องขวย
เอามา
ครับ
ไหนไหนนะ
กินข้าวเสียงไม่แซ่บ
มันมันจุกน้ำก่อน
เออเราบอกอันแม่เอาถ้วยเจียวมาแดเจียวยังบ่ได้มาเถอะเด้เนี่ย
น้อยน้ำเพชรเด้อเด้อน้ำเพชรต้องซ้ำหน่อยเด้อ
เผ็ดแดดเจียวแด
อันนี้เขาอันใต้อยู่เนี่ย
อันนี้ของเขาเจ้า
อืมแต่ว่าใต้
สั้นดีมา
มะเขือมันอย่างก็ได้เสิร์ฟปุ่นอ่ะ
อื้อบ่ได้สั่ง
อืมงามเนาะงามขนาด
เพื่อบ่ได้ใส่ฝุ่นน่ะ
อ๋อ
ผักอีตู้ก็มีอ่ะ
เฮาก็
อีตู้
ว่านหั่น
ฮะ
กำลังออก
เนาะอันนี้อย่าเมื่อ
มันมีบ่
มาสั่นก่อนได้มาเข็นแห้งอะเผ็ดโอ้ลามเถานี่เผ็ดมาเข็นแห้ง
อืม
อืม
เออโอ้
โอ้ อันมักกับน้ำพญาลุง
อืม
ยายยังมันง่าย
โอ้อามาแล้วเนี่ย
มันยากเนาะเนี่ยบ้าถูกนะเนี่ย
หมออยู่นี่ เออเอออืม
มานั่งกินก่อนไหมส่วนมา
มันกลับแต่ก็กลับจะมันง่ายแต่ยาก
น่ารักเถานะ
โอ้คัก
เท่าธรรมชาติแท้ๆเนาะ
อืม
ไปแดกเยอะเลยนะ
อืม
เจอแล้วเขาก็มา มายำรับเท่านี่สู้เขากินโอ้เป็นซ่องถ้วยบักเหยา
อืม
เขาว่า <coughs> ยองว่าแซ่บโอ้
อืม
ปานรับซีนรับป้าว่าซั่น
อืมเอาไปเอาไปค่ายก็ได้นะค่อยว่านะ
ฮอด ค่ายว่ะ
เนาะ
ช่วงแล้วได้หลายอะ
อืม
เอาไปขายช่วงนี้บ่มีหยัง
อืม
ได้ได้กิน
ไปค่ายแทกนี่ได้ไหม <laughs> บางเดือนก็จะมาติดตังแข้งคนเราวกินเลยน้องคุยนี่ก็คัก
แม่นบ่ ขายคาดดีกว่าอัน
อืมเนาะ
นั้นก็น่าจะว่าคนบ่สู้ลำได้กินนี่มันเดี๋ยวนี้มัน
อืม
ออกแต่บ่ออก
คันคันคันเฮาอันใจเขาเจ้าดีๆนี่แห่งคักเขาว่า
อืม
ใจเขาดีๆเขาก็เจ้า
จอน
รับเท่านี้ตักบ่ใหญ่เลยใส่อันนั้นเลย
เอา
อืม
อ่ะ
เราคุยเอา
อืม
บ่ก็ได้แล้ว
อืมบ่วงตักเอาเลยบ่ต้องเก่งลุงเฮ็ดเลย
อ่ะ
อืมมากินเลยมั้ย
ตามเจ้าเลยนะ
กินก่อนมั้ย
เอาปะ
อืมขอบใจขอบใจ
ตามเจ้าเลยบ่ค่อยก็เอาตลอดมันรับเท่านี่
อืม
อืมจำเป็นแห้ง
มาแม่แดงเจ้า
นะมักแตงก็ว่ามันงามเนาะ
แม่นอันนี้มันจักหมดแล้วโอ้ป่า
บ่บ่ปลูกมักว่ามันหน่อยเด้
บ่ได้ปลูก
ปลูกอันเขาเจ้าปลูกอยู่แคมขันบักงามก็ข้าวเหนียวพันมันจะตังเพก็เป็นโลละสิบสิบปลายพุ่นเลยปลูกก็คืออีงามเนาะปลูกแคมน้ำ
บ่บ่หน่อย แม่น เผ็ดแห้งเนาะกลับเนาะนี่เผ็ดแห้งลง
จะไปเอาเจียมา
เออเอามา
ลืมเท่าเรื่อง
ตอน อันเจียกอมาเลยดู
พอก็ว่าเสียมาแล้วลืม
ไปโอ้ลูกอ่ะ
ตอนไปหันเราบอกน้ำบ้านเอาเจียกออยู่ทุ่งห้อยเหมือนนะ
นี่น้ำวันนี้นี่
มาเอาเข้าไป
ไปเอาของเขาเอ้ย
นะทุ่งนะ บอกแม่นะ
อืมเอาคนเลย
ลองกินกันไหม
คนก็ห้ามาหัวตังหนึ่งแล้วก็กินข้าว
น่ะ
สดเอาลูกสดเลย
เอาได้อันนั้นก็เลงไล่บ่ได้เฮา
กิน กินกินแล้วคนเย็น
เออค่อยๆเพลินๆ
คอยกินคอยไป
นี่ก็เอาชุดหนึ่งแล้วเนี่ย
มามา
อืม
อืม
อืมเอาเจ๊กอมาได้
อ้าวเอาเรื่องอันนี้ต้นพอยังก็เป็นเด็กน้อยเนาะกันว่าโอ้หูควายจะออกลูกเลยมันไปนอนอยู่หน้าเลย
อ๋อ
อืม
ไอ้เต้าเนาะ
เฝ้า
อืมหัว
แล้วเราเห็นเป็นกระแตะเฟืองสะอาดได้เฟือง มันโลดสะอาดนั่นมัน
อืม
นี่ก็ตั้งเอากระสอบปูดีดักเอาเอาเฟืองปูย้ายเอาซอบปูย้ายเอาตองปูย้ายอยู่
อืม อืม
เพราะว่าแต่เก่ามันก็บ่มีกระสอบกระเสบนี่
อืม อืม
ไหนขนมนมนี่ขนมมากินไหม
อันนี้ไหมยัง
อืมอืมขนมนะ
โอ้มักแตงมาทันได้ปอกเถอะเนาะเอามาปอก
ขนม
ฟ้องมาไหม
มักแตงกัน
ไหนขนมอ่ะเงินพูดแหละ
เอาเข้าแม่ของเขากินนั่น
อืมใช่เหรอ
เอาแตง
น้ำมะเขือมามาซื้อแคมทางเมืองนั้นดิเมืองไทยบ้านเขาเล็บไข่
ไอ้บ่กินเหรอข้าวอะ
อืมครับ
เพราะตอนขึ้นมาก็เย็นอ่ะหนาวอ่ะ
ช่วงเนี้ยห่มผ้าโอช่วงนี้
โอ้ โห
แต่ก็รับอยู่เมืองว่าเย็น
ข้อยอยู่เมืองข้อยห่มผ้าบางๆ
แคมนำเด้เนาะ
อืม ว่าแต่ว่าเข้าน่ะบ่อนแล้วก็
เนี่ยเขาจะว่าอีค่ายดินถึงนี่แม่นน่ะตัวหล่นถึง
อันน่ะ
ฟักถึงเนี่ยเอาสิค่ายนะ
ยังว่าบ่
เพิ่นได้ยินว่านั้นทางเฮาในบ้านน่ะคือว่าเฮาศึกษา
เออขายแล้ว
ศึกษาฝ่ายค่ายหรอก
ไอ้เติมนี่
เออ
อืม
ขายซ่องสามตัวอันเด้งแล้วนี่
น่ะเท่าไรเหรอ
ผู้นี้ซื้อผู้นั้นอันนั้นก็แถมน้ำไม่สีเลยวะ
อืมอืม
โอ้
ใครเจ้าหนึ่งมาซื้อซื้อแล้วเงินบ่ให้เนาะ
อืม
อ้อ
อยู่ไปอยู่ไปแล้ววันนี้เจ้าของเก่ามันอยากได้เงิน
อืม
จำเป็นเจ้าของอันผู้มันซื้อหั้นได้ขายนี้อยู่ให้ขึ้นคือเก่า
อืม
บ่ทันแล้วเนาะ
มันเจ้าของมาแล้วไทยเมืองพุ่นน่ะ
อืม
มาอยู่หั่นน่ะบ่อยู่อันเขาซื้อมาปะปะละละ
มีเงินอยู่ตีหรือว่ามีมาอยู่อันนั้น
เขา
ซื้อบ่มีเงินแบบผู้เก่า
เขาเป็นตำรวจทหารจังซี่
อืม
ก็สิมีแต่นี้ยังว่า
เนาะ
มีรถใหญ่ให้เข้ามา
เออจักได้ดินใช่มั้ยจำนำซื่อๆที่เนาะ
บาง
เนาะ
เนาะ
จำนำพวกนั้นพวกนี้ก็สิดอก
บอนพักผ่อน
อืม
ทางหน้าเพิ่นบ่บ่ไปเฮ็ดติ
บ่ได้เฮ็ดปีนี้
อืม
ให้เขาเฮ็ด
นี่เอาเข้าแล้วเนาะ
อืม
เป็นไรหนึ่งส่วนสามเท่าไหร่เขาอะสมมุติได้ได้สามส่วนสิ
อันซ้ำอันผู้เฮ็ดหั้นได้สองส่วนเราเป็นเจ้าของนาได้ส่วนหนึ่ง
ปันสามอะ อืม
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 อันเราบ่เฮ็ดหยังแหละ
มันมันไหม
มีแต่ฮอดครบปีแล้วไป
อืม
อืมอืมกินน้ำเอื้อ
เอาแต่เขานำเข้าแล้วแล้ว
เนี่ยเนี่ยกินน้ำเอื้อแล้วไหมกินแล้วไหม
อืม
อยู่บ้านเขาก็เฮ็ดนั่นแหละ
กินแล้วไหมลูกก็กินแล้วไหม
อืม
มีนักซอยเข้าก็ซอยหั่นนักมีหยังก็ซอยเพื่อเข้าไปอืม
อืม
อืม
ซอยแล้วก็แล้ว
อืม
มันไปรอเอาแต่เข้าหั่นแล้วแล้วนะ
เป็นคนลาวหรือเราเราสูง
ลาวคนลาว
อ๋อ
อืมอืมอืมมากินละ
เบิ่งได้แหละให้เขามาเฮ็ดผู้ขี้คร้านบ่เว้นน่ะ
แซ่บแบบหน่อย
มันเว้นนั่นนะมันได้ข้าวน้อย
ตัวตัวกันเนาะบางเทื่อเนาะ
บ่ตัวมัน
เวลาแบบน้อยอะ
บ่แล้ว เวลาเฮ็ดพี่นะมันบ่บ่ระบัดอืม
ผู้ดุมันก็ งานไม่นึ่งเนาะ
อืม
อืม
มันเบิ่งน้ำมันสะฝุ่นนี่
อืมเขาบ่ได้ใส่ฝุ่นตีหน้าเขาหั่นน่ะ
บ่ได้ใช้ฝุ่นหยังแหละ
มันงามเนาะ
หน้าแบบธรรมชาติ
ค่าหญ้าค่าหุ่นนั่นแหละ
ธรรมชาติ
ปีนี้ถือว่าตกบ่วะเขาน่ะตก
อืม
ตกแล้วพัดว่าเขาสั้นพัดว่าได้หลาย
อืม
ได้เป่าเขาเปลือกน้อยเขาสั้นมันได้ก็ลงกายครึ่งพุ่นน่ะเป่าหนึ่งอะ
อ้อ
ข้าวอันเจียมาแล้ว
เบิ่งหยังหยังเป็ดเด้
ไปร้านกินเนาะทางเฮ็ดก้อยเป็ด แกง
นี่ท่งห้อยบ่อนอัน
เอาซึ่งขึ้นเถอะ
เศร้าหั่นบ่
นั่ง
เพราะว่าสิเอามานั่นนี่
เอาอันเอาใส่ถ้วยมักดินไหมให้เอาใส่
นั่ง
เออใส่น้ำกันก็ได้
นำกันเขาใส่ถ้วยเดียวกัน
นั่งนั่ง
เด้อแต่หน้าเด้อ
เออใส่น้ำกันก็ได้ อืม
อ้ามเผ็ดลงออกใส่ที่ก่อนเนาะ
อืมแตงให้กระปุกเอาเด้
ปลูกเอาแล้วบ่
นั่งดีๆ
อ่อนดี
เออนั่งบนหมอน
เอาไปขายทางเด้อเหรอ
แป้งน่ะ
อืม
เอาไปส่งพวกแม่ค้าอยู่บ้านหั่น
อืม
ท่งเศร้านะ
กินขึ้น
เฮ็ดก็ง่ายดอกอยู่นี่นะไม่ค้าหับไป
อืม
ขึ้นมาเอาในห้องเถอะ
ง่าย
ส่งเข้าโล8,000
อืม
อยู่เมืองฮอด10,000 10ปลายพันกว่า
เพื่อว่าเขาอีไปก็ได้ค่ะคนส่งไม่ยังใครเสีย
อืม
อืม
เวลาเด้อรอกันแหละ
เอามาส่งน้องผู้แท้โล7,000
อืม
บ้านนอกเราเราบ่เคยบ่ซื้อเคยซื้ออันแพงซะซะ
อืมอืม
อืม
มามากินน้ำกันเลยไหมเจ้าน่ะได้แล้วน่ะ
พอแล้วจะ ยังได้แต่โตพัน2,000สินะบ้านนอกเรา
อืม อืม
กินยังกินข้าวแม่
และเขา
เขาอะ
วันนี้เฮ็ดต้นใหญ่โพด
กินไหมกินเลย
กินเลยกินเลย
ตัดต้นใหญ่น้อยนะ
ให้เฮาก็กินมาชุดหนึงแล้ว
น่ะ
อืม
แซ่บ
ก็เจ้าพากันม่วนอยู่เทิงหัน
อืมน้อง
เฮา
อืม
กล้วย
เราพากันเฝ้าน้องควาย
โอ้ได้เฮ็ดแท้ได้อันนี้
เออบ่เฝ้าก็สิบ่ได้
งามขนาดคุยนะเนาะอืมอยากไปพื้นช่วย
กินน้ำ
เฮ็ดตอนแรกมีหยังได้เวียก
เขามาเบิ่งมีเป็นนะ
เอาครับ
อืมเขาก็เฮ็ดเวียกเด้อบ่ได้อยู่เรือนเด้อ
เนาะ
ข้อยออกมานอกนั่นน่ะกี้ได้อยู่เทิงติเทิงเรือนใหญ่พุ่นน่ะเบิ่งมันแม่อยู่น่ะเออเอานะอืม
เจ้าโทรมาวางหันโอ้ย ไปก็ไปบ่ได้บ่มีผู้อยู่
อืม
ปะบ่ได้เจ้า
อืม
วันนี้คนทางอันนี้ก็เป็นคนทาง
เนาะ
ทางนั้นก็เป็นน้ำห้วยเขาเลาะอยู่เจ้า
อืม เนาะ
โอ้ปากอะไรเด้อ
มันเป็นปะไปเซอร์ก็บ่ได้
อืม
ถ้าได้จืดนี่ซะมาแม่ง
ค่อยเอามา
ยังว่าแหละ
น่ะเออทำไมอันนี้จืดติมันเฮ็ดท่งเท่าใด
สารมาจ้ะ
สิบพัน
น่ะก็ท่งเท่าใดเห็นไหมยังยังก็ตมนี่ก็ยังยัง
อืม
เอาโลดข้อยกินหลายบ่ได้ปานใด
โอ้ โอ้แท้โอเนาะ
แต่ว่าเฮ็ดแล้วต้องได้กิน
อืม
อืม
คำเนาะมันขึ้นพอเนาะ
มาอำ
แหง
มาเวียกแล้วนั่นแหละมา
ค่อยว่าลืมบอกเจ้าซื้อไข่แผ่น
อืม
อืม
เขาโคบมากับ
ขี้ได้อยู่อันที่
นอนกินนอน
เรียกเขา
อืมอืมเอาเบิ่งได้ค่อย
เนาะ เดินไปไหม
อยู่นอกหน่อยหนึงนะ
ไหม
อำมาไหม
ยับ
หยับพี่แม่เจ้า
นะขอดิ้นก็ได้
เอามากล้วยออกสิ
เขาเสียงเมียงแซ่บ
วานลูกกินแล้วอ่ะ
ไอเฮ็ดมันไม่ยากตอนเข้านะ
บ้านเนี่ยกินยังไหม
อำ
ระหว่างแบ่งง่ายเนอะ
เออ
อ่าตัวอาหารมื้อนี้คัก
ไอกินบ่
อืม
อืมอาหารพื้นเมืองคือตะกี้แท้ๆ
อาหาร
อันนี้อันเป็นลงเฟซอะ
เอากินข้าวยาคำหนึ่งแล้วไอบ่กิน
อืม
เออไอกินข้าวนมไอก็ว่าสิจะว่า
แมันแต่แนวพื้นเมืองแท้ๆ
อืม
ต้มยาไอกินข้าวนม
ลาบเทากับคนปลาดุกหนาเพราะว่าห้องเพลงนะ
อืม
ตั้งแต่เกิดถึงมือเนาะมือม่านมือหมื้นี้นะ
โอ้
คือว่ามือดี
ย
งองไข่ก็ลูกเป็นเดือนซ่องเลยมื้อแรกก็ว่ามื้อนึง
โอ
ไม่ตั้งใจเลยนะอ่ำเนาะไม่ตั้งได้ได้ตั้งใจสมัยนี้เลย
อีกก็แหละ อืม
น้องอ่ำว่าดูว่าเบิ่งเป็นเสาร์อาทิตย์นี่แหละว่าซั่น
โอ้ย อันนี้ก็ยังบ่ฮู้หยังอะโทรหาจุนี่ให้บ่ได้ทั้งผัวทั้งเมียอ้าว
นางไรโทรมาเมื่อคืนนี้
ในว่านว่านนี่ไปเมืองนานไปซื้อเขาวเนี่ยพันคนนั้นละว่า
อืม
ไข่ก็ลูกดึกแล้วโทรหายังรอจอแจอยู่รถหันอยู่อ๋ออืม
ไปผัดว่า มีอลิก.